วันนี้ก็มาอยู่กับช่างนุกอีกแล้วนะครับ จากเคล็ดลับช่างนุกนะครับ ก็วันนี้จะมาใส่อุปกรณ์เหมือนเดิม ลูกค้าติดใจแล้วก็หลายๆเจ้าสั่งเข้ามา พอเรากดยางปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยร่องร่องตื้นมันอยู่ด้านด้านไหน กดไปปุ๊บเราจะเห็นเลย อืมเราก็ค่อยมาพิจารณาว่าเราจะเอาหน้าไหนขึ้น อ่านิดนึง อ่า โอเค เวลา เวลาเราจะถอดยางนะครับ ใช้แขนกดนี้ช่วยนะครับ อ่า เลื่อนมากดลง กดตัวอันนี้ลงนะฮะ กดลง ให้ดังปั้งไปเลยนะ ไม่เป็นไร จากนั้นต้องคอยเคลียร์พวกยางพวกนี้ มันต้องหลุดขอบนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันยังตึงอยู่บนขอบอย่างนี้ ก็กดลงนะครับ อ่า โอเค พอกดลงปุ๊บ ไอ้ด้านนี้มันจะเข้าเองเลย หรือถ้ามันไม่เข้าก็หมุนต่อครับ กดหมุนต่อ หมุนเดินหน้าถอยหลังก็ได้ พอมันเข้าปุ๊บ ดึงคันโยกด้านบนนะครับ งัดขึ้น อ่ะ พอมันลอยขึ้นมาอย่างนี้ฮะ ก็กดหมุนต่อได้เลย สำหรับหน้าที่สอง หน้าที่สองก็กดลงเลยนะครับ กดลง ยกยางขึ้น ให้ลอยเลย ระวังมือนิดนึงนะครับ กดคันโยกขึ้น แล้วก็หมุนต่อเลย ก่อนนี้มันไม่ขึ้น มันลื่น แต่มีไอ้นี้นะครับ เสียบเข้าไปด้านล่างหมุนต่อเลยไปข้างล่าง ถ่ายข้างบนนี่อ่ะโอเค เรียบร้อย อ่ะเทคนิคสำคัญในการถอดยางก็คือตัวขอบขอบมันเนี่ยครับ มันต้องตกลงไปในร่องนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการถอดหรือการใส่เนาะ อันนี้เรามองว่าเอาด้านลึกไว้ด้านล่าง ไอ้นี่ด้านตื้นเอาไว้ด้านบนให้ได้นะครับ ก็เอายางทาขอบนิดนึง ลื่นๆหน่อยนะครับอ่ะตะแคงเข้านะครับ เหยียบไอตัวเมาส์เข้ามาหาตัว ยางด้านหนึ่งจะอยู่ตรงปีกเมาส์ด้านบนนะครับ อีกด้านหนึ่งจะอยู่ด้านล่าง อันนี้สังเกตตรงนี้นะโอเคอีกอันจะอยู่ด้านล่างนะ กดหมุนนะครับ อ่ะ ทำเหมือนกันสำหรับหน้านี้แต่หน้าเนี้ยโดยส่วนมากมันจะแข็ง ให้ใช้ แขนกดช่วยนะครับ อ่า ดันเข้ามา ตั้ง ตัวด้านเนี้ยให้สูงกว่าเออให้ให้ต่ำลงมาจากตัวนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณสักนิ้วหนึ่ง กดลง แล้วก็หมุนต่อเลยนะครับอ๋อ หมุนต่อเลย